กระเป๋าผ้าฝ้ายทอมือนะคะ ทรงน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ คุณลูกค้าคะราคา 699 บาท ราคา 699 บาทค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจนะคะ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าจ๋า 0890416008 นะคะ คุณลูกค้านะ อันนี้นะคะก็จะเป็นทรงกระบอก เป็นทรงกระบอกซึ่งสามารถนำไปใส่โทรศัพท์ได้นะ ใส่โทรศัพท์ได้ค่ะคุณลูกค้าค่ะ เพราะว่านุ่มลองใส่แล้วนะคะ เปิดออกมาเปิดง่ายค่ะ เล็บยาวๆอะไรยังไงนะคะ ก็สามารถเปิดได้เลยคุณลูกค้าขาสวยแล้วก็น่ารักมากๆด้วย ด้านในค่ะ คุณลูกค้าขาด้านในเป็นแบบนี้นะคะ ขออนุญาตให้คุณลูกค้าได้ดูได้ชมด้านในแบบนี้โอเคนะคะปูหนัง PU ค่ะ คุณลูกค้าขางานผ้าไทยผ้าทอนะคะ เป็นงานผ้าไทยอัดหนัง PU สวยงามมีความยืดหยุ่นนะคะ คุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย รวมไปถึงนะคะอะไหล่นะคะที่ใช้ในการทำกระเป๋าก็มีความสวยงามมากมากๆด้วยนะคะ ใช้ทิชชู่แห้งคุณลูกค้าขาวิธีการทำความสะอาด วิธีการทำความสะอาดนะคะอะไหล่แบบนี้คุณลูกค้าขาใช้ทิชชู่แห้งนะคะ เช็ดเช็ดเช็ดค่ะ หลังการใช้งานนะคะ คุณลูกค้านะใช้นะคะ กระดาษทิชชู่แห้งเช็ดเห็นไหมคะก็จะมีความเงาเหมือนเดิมนะคะ คุณลูกค้านะหลังการใช้งานอย่าลืมนะ ใช้กระดาษทิชชู่แห้งนะคะ คุณลูกค้าขาเช็ดทำความสะอาด ง่ายๆแค่นี้เองค่ะ แล้วก็บริเวณนะคะที่เป็นผ้าแบบนี้ใช่ไหมคุณลูกค้านะคะใช้นะคะแปรงสีฟันนะคะ คุณลูกค้าขาใช้แปรงสีฟันเก่าใช่ไหมแล้วถูนะคะกับแล้วถูกับสบู่ก็ได้นะ หรือว่าทำผลิตภัณฑ์อาบน้ำอย่างเงี้ยค่ะเบาๆเนาะสูตรเบาๆของเราใช่ไหมแล้วเราก็นำมาปัดปัดปัดนะคะปัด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 ทำความสะอาดนะอย่างเช่นมันเลอะใช่ไหมคุณลูกค้าก็ปัดออกนะคะ คราบออกใช่ไหมจากนั้นค่ะคุณลูกค้าก็ใช้นะคะแปรงสีฟันอันเดิมนี่แหละค่ะล้างน้ำให้สะอาดนะคะ แล้วก็มาปัดอีกรอบนึงนะคะ ให้มันแบบว่าเหมือนแบบเราล้างน้ำเปล่าอีกรอบค่ะ จากนั้นก็ใช้ไดร์เป่าให้แห้งนะคะ คุณลูกค้านะแล้วค่อยนำไปเก็บใส่ตู้นะ คุณลูกค้าค่ะวิธีการเก็บรักษากระเป๋าสวยๆของเรานะคะ ให้ใส่ได้นานเห็นไหมคะเนี่ยใช้กระดาษทิชชู่แห้งเช็ดเป็นเงาสวยวิ้งเลยใช่ไหมคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ งานผ้าไทยสวยๆแบบนี้นะคะ คุณลูกค้าคะวันนี้นะคะในรูปแบบของกระเป๋าค่ะ กระเป๋านะคะ จะเป็นรูปแบบของทรงกระบอกน่ารักน่ารักเลย คุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อเลือกซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ จะมีสีกรมขาวแล้วก็มีสีน้ำตาลขาวด้วย มีสีน้ำตาลขาวด้วยนะคะ คุณลูกค้าชอบเฉดสีไหนคุณลูกค้าเลือกได้เลย สีน้ำตาลขาวก็สวยเนาะสีน้ำตาลขาวก็สวยค่ะนุ่มว่าคลาสสิกดีนะคะคลาสสิกมากๆด้วยนะคะ ถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย 0890416008 ค่ะ หรือว่านำโทรศัพท์นะคะที่มีแอปพลิเคชัน Line นะ สแกนที่ QR Code นะคะ คุณลูกค้าจ๋าทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลย ชอบใบไหนบอกได้เลยนะคะ 699 บาทค่ะพี่ 699 บาทนะคะ คุณลูกค้านะงานผ้าไทยนะคะ อีกหนึ่งรูปแบบเนาะนำผ้าไทยมาแปรรูปนำผ้าไทยนะคะ มาพัฒนาต่อยอดนะคะ อีกหนึ่ง product อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะคะ อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์เป็นกระเป๋าสวยๆวันนี้ค่ะ ถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจสามารถเลือกซื้อเลือกช็อปเข้ามา